ท่าที่ 1 Twisting Toe Touch ยืนแยกขากว้างกว่าหัวไหล่ เอาแขนขนานพื้น ก้มตัวลงใช้มือขวาแตะเท้าซ้าย ใช้มือซ้ายแตะเท้าขวา พยายามยืดขาและหลังให้ตรงตลอด ถ้าเส้นตึง เอามือแตะเท้าไม่ได้ แตะแค่เข่าก็ได้ค่ะ ท่าที่ 2 Step Jack ก้าวเท้าด้านข้างแล้วยกแขนสูง พร้อมสลับด้านซ้ายและขวา ท่านี้จะคล้ายกับท่ากระโดดตบนะคะ แต่เราจะ step ไปด้านข้างแทนการกระโดดนะคะ ท่านี้เป็น cardio ช่วยลดไขมัน save เข่าลดแรงกระแทกด้วยค่ะ ท่าที่ 3 Standing Side Bend ยืนแยกขากว้างกว่าหัวไหล่ มือข้างหนึ่งเท้าเอว อีกข้างเหยียดตรง แล้วเอนไปด้านข้าง ทำสลับซ้ายขวา ท่านี้จะได้ท้องด้านข้างนะคะ ท่าที่ 4 Standing Knee Crunch ยืนตรงยืดแขนสูง แล้วกดดันเข่าเข้าหน้าอกให้ได้มากที่สุด พร้อมลดมือลง พยายามยกเข่าให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลา ท่าที่ 5 Arm Circle ให้เหยียดแขนตรงแล้วหมุนแขนเป็นวงกลมด้านหน้าจนครบ 15 วินาที แล้วสลับหมุนด้านหลังอีก 15 วินาที ท่าที่ 6 Standing Oblique Crunch ยืนเหยียดแขนตรง ยกเข่าขึ้นสูงทางด้านข้าง พร้อมวาดมือลง เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลา ท่านี้จะได้บริหารบริเวณเอวด้านข้าง รวมถึงขาด้วยค่ะ ทำทีละข้าง เมื่อครบ 30 วินาที ให้สลับไปทำอีกข้าง 30 วินาทีค่ะ ท่าที่ 7 Arm and Leg Stretch เหยียดแขนออกไปด้านข้าง พร้อมก้าวขาไปด้านหลัง ทำซ้ายและขวา เกร็งแขน เกร็งลำตัวตลอดเวลา ท่านี้จะบริหารทั้งแขน ไหล่ ไหล่หลัง และต้นขาค่ะ ท่าที่ 8 High Knee and Twist ยกเข่าขึ้นสูงและบิดลำตัวออก ทำสลับข้างซ้ายขวาได้เลย ได้บริหารส่วนหน้าท้องและเอวด้านหลัง บิดเอวเยอะๆ ยกเข่าให้สูงๆเลยค่ะ การออกกำลังกาย ถ้าอยาก burn เยอะๆ ให้ทำเร็วขึ้น ทำตามท่าออกกำลังกายนี้วันละ 3-5 รอบได้เลยค่ะ หลังจากออกกำลังกายอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือ cool down เพื่อลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อด้วยค่ะ